จังหวัดนนทบุรีจัดงาน New OTOP นนทบุรี วิถีนนทบุรี สู่วิถีสากล กระตุ้นเศรษฐกิจต้อนรับเปิดเมืองท่องเที่ยวครับ นายสุจินต์ชัยชุมศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเปิดงาน New OTOP นนทบุรี วิถีนนทบุรี สู่วิถีสากล โดยมีนายอภิชัยอารามศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี นายกิติพลเวชกุลผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนร่วมงานครับ ที่ลานโปรโมชั่น A ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีสำหรับการจัดงานเปิดงาน New OTOP นนทบุรี วิถีนนทบุรี สู่วิถีสากล เพื่อเป็นการยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนของจังหวัดนนทบุรี สนับสนุนเศรษฐกิจฐานรากให้มีความเข้มแข็ง ส่งเสริมช่องทางการตลาดสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้ผู้ผลิต ผู้ประกอบการ OTOP สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน การจัดงานในครั้งนี้นับเป็นการจัดงานครั้งแรกของจังหวัดนนทบุรีที่ได้ช่วยเหลือผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปให้มีพื้นที่ และช่องทางในการจัดแสดงและจัดจำหน่ายสินค้า หลังการผ่อนคลายมาตรการจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับภายในงานนะครับมีการจัดแสดงนิทรรศการผ้าลายพระราชทาน หรือผ้าลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นิทรรศการโคกหนองนาโมเดล ผลิตภัณฑ์ทั้งของกินและของใช้ ของประดับตกแต่งและเครื่องแต่งกายจากผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปและร้านค้าชุมชน เศรษฐกิจสร้างสรรค์ของจังหวัดนนทบุรี ให้พี่น้องประชาชนผู้ร่วมงานนะครับได้มาเลือกชิมชมช็อปกันอย่างจุใจมากกว่า 26 ร้านค้า ตั้งแต่วันที่ 2 ถึงวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 เวลา 10:30 น.ถึง 21 น.ณ ลานโปรโมชั่นชั้น A นะครับ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกต จังหวัดนนทบุรีครับ